สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Leo Variety ครับ ลีโอครับ
แพนเตอร์ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอครับ
วันนี้เราจะมาทดลองไข่เด้งดึ๋งครับ
ไข่มันเด้งดึงได้ไงครับ มันแข็งมากเลยอะแข็งทั้งสองใบเลย อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
น้ำส้มสายชู ไข่ไก่ กระปุก เรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่ลีโอ
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งใส่ไข่ไก่ลงไป
ใส่
ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง
เทน้ำส้มสายชู
เทน้ำส้มสายชูลงไปให้เต็มกระปุกนะคะ
โอ้ แต่ไม่ต้องเต็มให้มันจมให้ไข่มันจมน้ำอ่ะ เทให้ไข่มันจมน้ำ เทไข่จมน้ำเลย ยังไม่จมยังไม่จม ให้ไข่มันอยากลอย
อั
อันที่สองใส่แค่ครึ่งไข่ไก่หรือเปล่าครับ
นที่สอง อันที่ซึ่งใช่แล้วครับ เก่งจังเลยนะพี่ลีโอ
นี่แค่นี้พอมั้ง โอเค เสร็จแล้ว
ขั้นตอนที่สอง ปิดฝาลงไป
สามแล้วมั้งครับ หมุนด้วยนะเดี๋ยวมันผุ
ครับ
แค่นี้แหละครับ แต่อยากรู้จังเลยว่าไข่มันจะเด้งดึงได้ไงครับ
งั้นเรามาดูอีกที อีก7 วันนะครับบาย
นี่กลับมาพบกับพวกเราแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามีจานมาทำอะไร เรามากินข้าวเหรอแพน เห็นจานเต็มโต๊ะเลย
ไม่ใช่ครับ เราจะมา ทำไข่เด้งดึ๋งจำได้ไหมครับ
อ๋อ ตอนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ จำไม่ได้หรอครับ
แต่มันดูแบบ มันดูเหมือนเด้งดึงนะ
งั้นเราก็มาลอง
แต่ น้ำมันลดลง ตอนแรกเราเทเกือบเต็ม มันน้ำมันลดลงอ่ะ งั้นเราเปิดดูจริงงั้นเราเปิดดูกันไหมว่าน้ำมันลดลงจริงหรือเปล่า
โอเค
เปิดเลย เราจะเริ่มทำกันแล้วนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเปิดฝา
ฝา นี่ครับ
อุ้ย
แล้วก็หยิบไข่ออกมา
ให้มันเหมือนเด้งดึงนะให้มันเด้งดึง
นี่ครับแล้วก็เอามาล้าง
เอามาล้างก่อนเอามาล้าง อุ้ยใส่เจ๋ว
ใส่เจ๋วมากเลยครับ
เนี่ย แต่ อันนี้มันเหมือนกับ เฮ้ยมันเด้งดึงครึ่งนึงนะ แต่มันก็เด้งดึงเนี่ย
นี่ครับพี่โอเป็นไงบ้าง
ไหน โอ้อันนี้ก็
เยี่ยมมาก
เนี่ยครับ
นี่ครับ
โอเคโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไข่แตก
นี่
โอ้
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เราจะดูกันไหมว่าอยากดูไข่แดงข้างในว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอจิ้มเข้าไปก่อนนะอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมัน ตอนแรก คือ เนี่ยครับ โอ้ไข่แดง
เป็นไงบ้างพี่เดียว
อันนี้ไข่แดงแบบ มันแข็งแข็งเฮ้ยมันเหมือนมันสุกมันเหมือนว่ามันสุก
อุ้ย
มันเหมือนว่ามันสุกอะ
นี่ครับ
เนี่ยมันสุก
เป็นไงบ้างครับนี่ครับขาวจั๊วมากเลยครับ
แต่มันจิ้มไม่เข้าอ่ะ นี่มันจิ้มไม่เข้านะอุ้ยเนี่ยขาวจั๊วเลยนะ ไหนเราจะลองจิ้มไข่แดงนะ ไหนจิ้มนะ
แข็งมากเลยครับ
เฮ้ยไข่แดงมันเหมือนมันสุกอะไข่แดงสุก ไข่แดงสุก ไข่แดงสุก เนี่ย
เป็นไงบ้างครับพี่โอ
เจ๋งอ่ะ
ทุกคนแตกต่างกันไหมครับ
มันแตกต่างนะครับอันนี้มันแบบจะเด้งดึงเป็นสีขาวๆแต่อันนี้มันแข็งโป๊กอีกด้านหนึ่งอ่ะ
ใช่
มันแข็งเลยอ่ะ เนี่ย ทำให้ดูเลยว่ามันแข็งเป็นไข่ไก่ โอเคครับ
ใช่
เนี่ยครับ
ทำไมไข่มันถึงเด้งดึงได้หรอคะพี่โอ
เพราะว่าน้ำส้มสายชูมีรสเปรี้ยวแล้วไปกัดไข่ไก่ ให้มันนิ่ม
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วยังทำให้มัน สุกด้วยไข่แดงอ่ะไข่แดงยังสุกเลย
อ๋อ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยเด้ง แต่ถ้าเราไม่ใส่แต่ถ้าเราใส่แค่ครึ่งไปอย่างนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่โอวันนี้หมดเวลาแล้ว
เราขอตัวลามากินเมลอนก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I believe I can fly.